เตรียมนะฮึบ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  อ๋อ ไปถอยถอยถอยไปถอย เตรียมตัวปุ๊บปุ๊บ
ขาเหยียบโซ่
มาขอขอ ขอ ขอหน่อย ขอขอเร็ว จะให้ไม่ให้เนี่ยอ๋อ มาไปถอยถอย ถอยถอยไปถอย โอ้โห พลาดไปนิดเดียวเองพลาดไปนิดเดียวเองขอ
หัว อิ่มแล้วใช่ไหมอิ่มแม่ปล่อยนะ
ขอ วางลง
แต่ว่าเดี๋ยวฟองมันกินแล้วหนูยังมีปัญหา
ขอ ไปถอยไปเตรียมตัว ถอยไป เตรียมตัว เตรียมตัวถอยถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไปอีกระยะห่างหน่อย โอ้โหเก่งจริงๆ พอละยังเอาอีกอะ ปล่อยปล่อยสิปล่อยปล่อยลูก ถอยไปถอยไปรอ ถอยไปรอ ถอย ฮึบฮึบฮึบ โอ้โหเก่งจริงๆเลยฟองนมนี่เก่งมากเลยเก่งจริงๆเลย อ้าวถอยถอยถอยไป เอาใหม่ถอยถอยอ้าวอึ๊บฮึบอ้าว โอ้โหได้ทุกตรงเลยโอ้โหเก่งจริงๆเลย
เอามือเข้าไปทำไมล่ะเต้เออ
เอาถอยเอาไปอีกเอาโชว์สูงหน่อยคราวนี้โชว์สูงนิดนึง โอ้โหได้ทุกลูกไม่มีพลาด พอยัง ปึ๊บถอยไปทางนู้นถอยไปทางนู้นถอยทางไหนดีนะซ้ายขวาซ้ายขวาปุ๊บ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  โอ้โห
โยนไปนู่น โยนไปตรงนู้นหนูโยนสูงมากโยนไป
ทางไหน ไปที่นอน เก่งมากฟองนมเก่งมาก
ไม่เอาแล้วเหรอเต้ อิ่มเลย